พระสองข้างมันใช่
โอ๊
คนไหนคนนี้เหรอ
มันต้องช้าสองคนเลยไอ้อีกคนเล็กมันตามช้า คนนี้
ครับผม
อันนี้วาย อ่า
เออ
ตัวเล็กเนี่ยตามช้า
จ้า
นี่นิ้ว
เก็บนิ้วให้ดี
ครูนาฏศิลป์เนี่ยมันพูดมาก
จ้า
เนาะ ไม่พูดก็มันก็รำไม่ได้
ใช่ ต้องคิดต้องใช้
ใช่มันก็รำคาญเรา อะไรกันนักหนา
บอกไป
ยืด กระทบ เนี่ยมันรำ ถูกมากพูดได้ มันไม่สะดวกมันรู้ว่าไม่สะดวกแต่เขาต้องการให้มึงไม่สะดวก
มาแล้วเนี่ย แบบ ข้าง
เท้าปล่อย เอียงขวาปักขวาเอียงขวา
เนี่ยถ้าเป็นเขมรนะ พอเราอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเขาจะเอาขาเนี้ยไปข้างหลัง แล้วถึงจะปาด แต่ของเราจะมาปาดลงข้างล่าง เพราะมันดูว่าดูของเขมรมันจะรำได้อยู่แล้ว
ตรง
แล้วอย่างหนึ่งคือ เสือกไปจำท่าเขาไง
แต่เขมรเขาใส่เขาใส่เขาใส่แขนแล้วเขาแขนเขาไอ้ไอ้ปลายแขนเขาไม่ไปนะ
แต่ละคอ
แบบโนราสิแบบโนราที่มันพลิกแขนน่ะ
เขาใช้ตรงเนี้ย เออเขาพลิกเขาได้ไงหนูทำไม่ได้
แม่บุญน่ะทำได้
ตามยืด
หนูทำไม่ได้
ย่อ
เขาทำไม่ได้ เขาต้องไปอย่างนี้เลย
ยืดรวม
แต่ของของของเขาใช้เล่นเล่นเล่น เล่นตรงเนี้ย
แขนตึงเด้อ ย่อ
แล้วมันคงภาคภูมิใจมากเวลามาแสดง คือดูแล้วถ้าเป็นกูเป็นกูกูจะตบให้
โอ้ยพี่แต่ยังดีกว่าบาลีบาลียากมากนะเห็นบาลีง่ายๆอุ้ยรำแอ้แอ้อย่างนั้นใครก็รำได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลย
แกไปเรียนมาป่ะ
แต่ไม่ได้ไปเรียนที่บาลี
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เรียนที่บาลี
ตา
จอกตากลมจอกตาครึ่งอะไรพวกนั้นอินเดียเนี่ยนะ
ยื ด
มันแอ้
ก้าวหน้า เอียงขวา
ใช่ ข้อ
อ่า
แอนสะโพกด้วย
ลากขามา
หมดแล้วหนูอะ
แบบศรีวิชัย
ย่อ ยังผลักอีก
ไอ้ศรีวิชัยเนี่ยพอท่านี้มันแอนสะโพก
ศรีวิชัยรุ่นแรก
ถอนอีกมือขึ้น
แรกอะ
ค่อยๆเปลี่ยนศีรษะ วางส้นเอียงซ้ายแขนตึง
รุ่นขณะที่มันมีไอ้นินลำน่ะ
ไม่หนักไม่หนักไม่หนักน้ำหนักเท้าซ้าย
กับรุ่นปัจจุบันเนี่ยคนละเรื่องกัน
อย่าลน
รุ่นนั้นน่ะมีไอ้โอ๊ต
วางลง
แล้วเพลงก็ไม่รู้
อ๋อฉันได้ฉันทำได้
โอเคไป
ตุ๊บปองใช่ไหม
ลูกลูกแรกเออ
ตุ๊บปองใช่ไหม
เออเออเออนั่นน่ะ
ฉันลำได้
แล้วมาพอตอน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 ใหม่เนี่ย
พักกลับมาปลักเอียงขวาหน่อยดูไหม
ไม่ไม่
อ่าแล้วก็เอียงซ้ายลง
อันใหม่นี่มันมันง่ายสำหรับเด็ก
น้อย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 
ย้อนยืด ย่อเตรียมเอียงขวานิดนึง
หน่อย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 
น้อยน้อย
ปลัก
หน่อย
ใช่ไหม
ต่อไปปรับ
หน่อย
ไม่
แขน
หน่อยหน่อย
ต้องไปสองทีก่อน
จะ
แล้วก็
สองรอบ
ไม่
หัวบานพลิกคว่ำแขนตึงก้าวข้าง
และและอันเนี้ยไม่ค่อยไปหมดนะ เพราะไปช่วงเนี้ยแต่อันนี้แข็ง เออเออไปช่วงหลัง
กระแทกไหลป่ะ
พร้อม
ใช่ใช่ช่วงหลัง
ลูกปองลูกปองใช่ไหมแล้วก็ถอนตึง
ยากอ่ะ
หน้าตรงจะ
ใช่ไหม
จำไม่ได้หรอก
เอียงซ้ายปากซ้าย
เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวสอนให้
ยก
ไม่ได้
จำได้
ยกไปนะยืด
ไอ้แดงก็จำไม่ได้
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะหนูไม่ได้รำ
หัวจุกกว่าเอียงขวา
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ย่อนะอย่าวางขานะ
ปองแค่ไหน
ย่อทิ้งวางขา จะพัก
ก็ หนูออกไปดูแม่ตั้งแต่ปีเท่าไหร่
สอดสร้อย ยืดโลกก้าวข้าง
สี่สาม สี่สามแล้วหนูมามาไป
ท่าสุดท้ายเชื่อมจิตยาวปรับขวา
ไอ้อะไรอ่ะ
ปรับขวาเอียงขวา
ไป ไปรอสองเนี่ยรอสองเนี่ยตั้งแต่สมัยยังทำงานแล้วหนูก็มานั่งตอนนั้น
ลง ย้อน รวบขา ยืด ยก หนึ่ง สองสามสี่เนี่ยเสียงมันฟู่เลย ลมมันออก
ให้กระทบบิดเข่าหน่อยกระดกงากดงาขาห้อยเลย
สองสิบสามสิบสี่ ได้นับเลยจะได้พร้อม
ลุกทิ้ง
สองสามสี่ห้า
สามลง
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอียงข้างวงนะ
อยู่นี่เดี๋ยวเสียงไป
เอียงข้างวง สายเท้า
ช้านะคะ
ช้าช้า เอียงขวาวางพักลุกถอยหลังลง
สอง
เฮ้ยมันสามทีไม่ใช่เหรอ
ไม่ขัดนะคะไม่ขัดนะ
ยับ
ยับ
ยับ นับ
หนึ่ง
เก้า
สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม และสี่ และอีกทีวิ่งขึ้นค่อยๆขึ้น สอง สาม สี่ หนึ่งคิดเร็วไหม สอง ส
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
สองสามสี่
ทำล้านตัว
ห้า
ได้ไหมปลัด อย่างนี้
แปดเกาสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่มา
ปะสิบ้สี่
ยิงหนึ่ง ยิงสองยกยิงสาม ยิงสี่
ปัด
ยิงสอง
เอามือ
ยิงสาม
นับ
ยิงสี่
เดินขึ้น
ยิงหนึ่ง
ถอย
ยิงสอง ยิงสาม ยิงสี่
ถอยหลังนะ
ยิงหนึ่ง
ระวัง
ยิงสอง
ปลายเท้าตั้งวง
ยิงสามยิง
วางหลังเอียงซ้าย
สี่ ยิงหนึ่ง
ช้างประสานงาตาตรงศีรษะตรง
นะคะยิงสอง
ศีรษะตรง
ยิงสาม
แค่
ยิงสี่
หนึ่ง
ยิงหนึ่ง
เร็ว
สอง ห้า
สิบ สิบสองนับสิบสี่ ตุ๊บ
ข้างหลังยังอยู่
สองปลาสี่
ยิงสาม ยิงสี่
ลงสอง
ลงยิงสอง
ย้อนสาม
ยิงสาม
รวมสี่
ยิงสี่
ตุ๊บทิ้งหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก
สาม ตรงงานก็รอพักบ้างไหม
เจ็ด
แปดเก้าสิบ
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สี่
หันหนึ่ง่
หนึ ง
ยิงสอง
สอง
ยิงสาม
สามปะ
ยิงสี่ ยิงหนึ่ง
หนึ่งลง
ยิงสอง ยิงสาม
หน้ามองนี้ ไป
มองหน้ามองหน้า
ไป
ตาหน่อย
หมุน
เอียงนู้นค่ะ เอียงกลับมองหน้ามอง
มียืดยุบด้วยมียืดยุบด้วย
เบิร์ดจะรีบหลบไปไหนเบิร์ด ส่งตาหวานมาหน่อย
พระอย่าลืมนะคะเวลาประลดวงลงนะ
ว่า ตึง ตึง
อ่าลดลงค่ะ หนึ่งอ่าลงเลย สองลดวงลงมา
ถอย
ถอยนะคะ
เมื่อเช้าไม่ได้บอก
เหรอ ไม่จำเขมร แต่เขมรมันรำลูกแก้วหมด ทั้งพระนางรำลูกแก้ว
กระทบก่อนนะคะ
ใช่ตรงนี้ไม่กระทบอะเวลาไปรำข้างนอกมันไม่ไม่กระทบเลย ไป เจอหลังเที่ยงเอ้ยหลังบ่าย
ขอบคุณค่ะ คุณครู
อ่ะเดี๋ยวบ่ายโมงมานะ
ไป
ทานข้าวมา
See you after lunch.